หน่วยปฏิบัติการลับ ชค ห้าหนึ่งสี่ หรือชุดควบคุมประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสี่ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก หน่วยงานนี้ในอดีตเคยปฏิบัติการลับเข้าทำลายโรงงานเฮโรอีนของขุนส่า เพื่อสกัดไม่ให้ยาเสพติดเข้ามายังประเทศไทยและแพร่กระจายไปทั่วโลก โดยมีเรื่องเล่าว่าประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองทัพบกได้จัดตั้งชุด ชค ห้าหนึ่งสี่ ขึ้นมาปฏิบัติการลับทำลายโรงงานเฮโรอีนของขุนส่า ฝั่งประเทศเมียนมา โดยใช้กำลังพลทั้งสิ้น สามสิบเก้า นาย โดยภารกิจยุทธการแรก คือเข้าตีฐานบัญชาการใหญ่ที่บ้านหินแตก ปัจจุบันชื่อหมู่บ้านเทิดไทย อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย การประทะกันครั้งนี้ ส่งผลให้กองกำลังของขุนส่า และรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการลับเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก จนเวลาผ่านไปหลายเดือนจึงสามารถนำร่างของร้อยตำรวจโทอัครพล และรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการลับกลับมาตุภูมิได้ ในเวลาต่อมา หน่วยเหนือได้จัดตั้งปฏิบัติการชุดชค ห้าหนึ่งสี่ ขึ้นใหม่อีกหนึ่งครั้ง จำนวนสองชุด โดยใช้ทหารรวมแล้ว เจ็ดสิบสอง นาย เป็นหน่วยทหารขนาดเล็ก โดยเรียกว่า หัวหน้าอังคาร
โดยทหารส่วนใหญ่จะมาจากอาสาสมัครทหารพราน กองพันลับชค ห้าหนึ่งสี่ ตั้งอยู่ในประตูผาเมืองจังหวัดลำปาง แทบไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำว่ามีการจัดตั้งหน่วยนี้ขึ้นมา แม้แต่นายทหารระดับสูงบางนายก็ไม่ทราบเรื่องนี้ กองพลทหารชค ห้าหนึ่งสี่ เวลาออกจากค่ายประตูผาเมือง ทุกคนจะแต่งกายเป็นพลเมืองทั่วไป ห้ามแต่งกายชุดทหารออกเด็ดขาด เพื่อป้องกันความลับไม่ให้รั่วไหล ในส่วนของการฝึกกำลังพลชค ห้าหนึ่งสี่ จะฝึกทุกวันไม่มีวันหยุด ช่วงเช้าจะฝึกยุทธวิธี และช่วงบ่ายจะเป็นการฝึกเล่นกีฬาหรือสันทนาการโดยหัวหน้าอังคาร หากทหารคนใดป่วยหรือมีอาการไม่ค่อยดีนัก หัวหน้าอังคารจะสั่งให้หยุดพักทันที และคนที่ป่วยไม่ได้ไปปฏิบัติการภารกิจ ต้องรีบรักษาตัวเองให้หายโดยอัตโนมัติ ภารกิจของหน่วยชค ห้าหนึ่งสี่ จะมีประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง หรือมากกว่านั้น แล้วแต่หน่วยข่าวของสหรัฐจะส่งข้อมูลมาให้ และเวลาปฏิบัติภารกิจจะเป็นช่วงเวลากลางคืน โดยจะมีรถมารับที่กองพัน ซึ่งอยู่ในค่ายประตูผาเมือง จากนั้นจะนำกำลังพลไปส่งยังตะเข็บชายแดนจังหวัดเชียงราย ภารกิจในแต่ละยุทธการจะต้องใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า วัน หากภารกิจเสร็จเร็วกว่าปกติ วันที่เหลือจะยกยอดเป็นวันหยุดพักผ่อน เมื่อหน่วยชคห้าหนึ่งสี่มาถึงตะเข็บชายแดน จะแบ่งแต่ละชุดปฏิบัติแยกย้ายกันเดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเป้าหมายทันที ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สามหรือสี่ วัน จะถึงโรงงานผลิตเฮโรอีน โดยแต่ละภารกิจขึ้นอยู่กับพื้นที่และเส้นทาง เขาเหล่านี้จะมีเพียงข้าวแห้งไว้กินเพื่อประทังชีวิต ส่วนน้ำจะตามหาตามลำธาร และการเข้าตีก็จะมีชุดปฏิบัติการลวงหนึ่งชุด เพื่อสร้างความสับสนให้แก่ฝ่ายตรงข้าม ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าตีข้าศึกช่วงเวลาเช้ามืด เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ทัน
ดังนั้นหัวหน้าชุดแต่ละชุดจะพกนาฬิกาติดตัวไว้ตลอด เพื่อรักษาเวลาตามที่กำหนดเอาไว้ หัวหน้าชุดจะพาลูกน้องเดินเท้าเข้าไปพร้อมกันก่อนถึงรุ่งสาง จากนั้นจะเข้าตีข้าศึกทันที ไม่มีการหยุดพักหรือรอเวลา ระหว่างการปะทะ กองกำลังของขุนสาบางส่วนจะนำนักเคมีหรือนักผสมยา พร้อมเฮโรอีนที่ผสมเสร็จแล้ว เคลื่อนออกจากโรงงานอย่างรวดเร็ว จึงทำให้แต่ละครั้งไม่สามารถจับตัวนักเคมีได้ เพราะที่ตั้งของโรงงานจะเป็นหุบเขาที่มีลำธารไหลผ่านตลอด เวลายึดจะต้องปะทะกับกองกำลังคุ้มกันรอบนอกโรงงานเสียก่อน ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาเคลื่อนย้ายนักเคมีหลบหนีได้ทัน แต่สุดท้ายแล้ว ชคห้าหนึ่งสี่ ก็สามารถทำลายโรงงานของขุนสาได้ สุดท้ายนี้ขอสดุดีแก่ดวงวิญญาณของทหารกล้าทั้งหลายที่สังเวยชีวิตอยู่ที่สนามรบทุกท่าน และขอเชิดชูทหารกล้าทั้งหลายที่เสียสละเวลาครอบครัวและชีวิต เพื่อปกป้องประเทศชาติให้สงบสุขต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ